BYD Seal ตัวนี้นะครับที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยมักเจอปัญหานะ แบตเตอรี่ 12 โวลต์หมดกลางอากาศเลยนะครับ หลังจากช่างทำงานประดับยนต์หรือเข้าร้านคาร์แคร์แล้วแบตหมดทำยังไงดีนะฮะ คลิปนี้มีคำตอบนะ แล้วแบตเตอรี่ 12 โวลต์ของรถท่านเนี่ยจะไม่หมดอีกต่อไปนะครับ เชิญมาชมกันเลย
ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะฮะ ผมเข้ามาในรถแล้ว แล้วก็สตาร์ทรถทิ้งเอาไว้นะ จริงๆเราจะสตาร์ทรถค้างไว้แบบนี้เพื่อให้ช่างทำงานก็ได้นะ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าสามารถเหยียบเบรกเข้าเกียร์และเดินหน้าได้เลย เกิดระหว่างช่างทำงานเนี่ยแขนเท้าไปโดนขึ้นมาเนี่ยอันตรายมากๆนะ พุ่งชนเลยทีเดียวนะฮะ ก็วิธีที่ปลอดภัยก็จะมี 2 โหมดนะ ผมเรียก เล่นๆหรือสั้นๆว่าโหมดแคมปิ้ง1โหมด และโหมดโชว์รูม1โหมดนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับตั้งค่ากันนะ เพื่อให้ save แบตเตอรี่ 12 โวลต์ไม่ดับอีกต่อไปนะครับ โหมดแรกก็จะเป็นโหมดแคมปิ้งนะครับ ใช้นิ้วจิ้มที่ปุ่มโหมดและปุ่มสามเหลี่ยมชี้ทางซ้ายค้างไว้ 5 วินาทีนะ หน้าจอก็จะขึ้นมาว่าเราใช้โหมดแคมปิ้งเรียบร้อยก็กดยืนยันไปนะฮะ อาเฮียจีนเขาก็จะแปลเพี้ยนๆนิดนึงเป็นรถได้เข้าสู่โหมดแสดงผลกลางแจ้งแบบคงที่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะ เอาเป็นสั้นๆว่ามันคือโหมดแคมปิ้งกันแล้วกัน โหมดนี้เนี่ยก็คือจะขับรถไม่ได้นะ ขยับพวงมาลัยเข้าเกียร์อะไรไม่ได้นะฮะ แต่ว่าคอมแอร์นะยังทำงานอยู่ คอมแอร์ยังทำงานอยู่ เพราะว่ามันเป็นโหมดแคมปิ้งไง เผื่อเราไปตั้งแคมป์เราต้องการเปิดแอร์ในรถอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะ ก็ยังเปิดได้อยู่แต่รถขับเคลื่อนไม่ได้นะฮะ เพื่อ save ป้องกันไว้นะ เห็นไหมเหยียบคันเร่งเข้าเกียร์รถขยับไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดแคมปิ้ง เราจะปลดโหมดแคมปิ้งออกนะ ก็แค่กดเหมือนเดิมนะ มันก็รถก็ดับแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมไปปลดออกนะครับ เดี๋ยวรถมันขับเคลื่อนไม่ได้นะ จิ้มเข้าไปก็รอ 5 วิก็ปลดออกแล้วนะครับ รถดับเรียบร้อยก็เดี๋ยวมาดูโหมดโชว์รูมกันบ้างนะครับ ก็ไปที่ปุ่มเดิมนะ ปุ่มโหมดนะ แล้วก็ปุ่มสามเหลี่ยมชี้ทางขวานะครับ กด 2 ปุ่มนี้ค้างไว้ 5 วินาทีนะ หน้าจอแสดงผลมันก็จะโชว์ pop-up ขึ้นมานะว่าเราเริ่มใช้โหมดโชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะอาเฮียจีนเขาก็แปลแปลกๆเหมือนเดิมแหละ เข้าสู่โหมดแสดงผลในร่มคงที่อะไรเงี้ยนะ ก็ไม่ต้องสนใจก็จิ้มใช้ไปนะฮะ โหมดนี้เนี่ยนะครับ จะคล้ายๆโหมดแคมปิ้งเพียงแต่ว่าใช้แอร์ไม่ได้นะ คือคอมเพรสเซอร์แอร์ไม่ทำงาน แต่ว่าพัดลมยังทำงานอยู่ สัญลักษณ์ AC ขึ้นมาอยู่ แต่ว่าไม่เลี้ยงน้ำยาแอร์ไปนะ ก็โหมดนี้มันเป็นโหมดโชว์รูมไง มันไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ในห้องอะไรเงี้ยนะ เขาก็เลยทำเผื่อไว้ด้วยนะฮะ แล้ว BYD Seal เนี่ยไม่เหมือน Dolphin ไม่เหมือน Atto 3 นะ คือเราไม่สามารถเอาเครื่องที่เลี้ยงไฟแบตเตอรี่เนี่ยไปเสียบที่แบตเตอรี่ 12 โวลต์เพื่อเลี้ยงไฟมันได้นะ มันไม่เข้านะฮะ ถ้าท่านใดไม่เชื่อนะ ก็ลองดูนะ ผมลองมาแล้วมันไม่เข้านะ มันก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด Camping โหมดโชว์รูมนะ ในร่มให้เลือกใช้ก็ท่านเจ้าของรถช่างนะฮะ หรือร้านคาร์แคร์นะ ที่ต้องการจะ save แบตเตอรี่ 12 โวลต์ไว้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดับกลางอากาศสตาร์ทไม่ติดอีกเนี่ย ก็ลองใช้วิธีนี้ไปดูนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe หรือติดตาม Facebook YouTube ให้ผมด้วยนะครับ ผม George Pit Stop ครับ สวัสดีครับ